สบายดีเนาะ ขอกราบสบายดีพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันคือเก่าเนาะ กับช่องบ่าวโลดคูโบต้าเนาะ มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งรุ่นคุณปู่เนาะคุณปู่ก็ว่าได้เนาะนี่เด้ที่ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกอยู่ทางหลังเฮานี่เนาะ ถือว่าจัดอยู่ในระดับรุ่นคุณปู่ก็ว่าได้เนาะ ถือว่าอิหยังก็เพิ่นเอิ้นว่า M M เก้าพันเนาะสิแม่นออกก่อน ออกก่อนเก้าห้านั่นแหละเนาะถือว่าเป็นรุ่น รุ่นก่อนเนาะถือว่าจัดอยู่ในระดับรุ่น คุณปู่เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็ออกเก้าแปดแล้วเนาะรถ มันออก เอ็ม เก้าพันแล้วก็เก้าห้า เก้าแปดเนาะถือว่ารุ่นลูกรุ่นหลานถือว่ารุ่นนี้จัดอยู่ในระดับรุ่นคุณปู่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งคุณปู่เพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดได้เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งเลยเนาะ นี่รุ่นคุณปู่เฮาไทยเนาะ ถือว่ายังแห้งเด้พี่น้องเบิ่งเงาไม้นี่ขึ้นกระจายเลยเพิ่นเฮ็ดนี่ ถือว่าจะเพ้อกับรุ่นเก่าเนาะถือว่าประสบการณ์เพิ่นนี่ก็บ่ธรรมดาเด้นี่ ประสบการณ์นี่ถือว่ามากหลายกว่าสิบปีพุ่นแหละเนาะคันบ่กลัวนี่เนาะเพราะว่ายังบ่ได้ถามเพิ่นว่าจักสิแม่นจักปีเนาะ อ๋อเดี๋ยวเราไปถามเพิ่นเบิ่งก่อนนะ
เอาประกันหรือต้นอะไร
มันสิบ่ได้ยินแน่ลงมานี่ อ่าเดี๋ยวให้เชาะเอิ้นอ้ายเพิ่นลงมาถามเนาะโอ้สบายดีอ้าย
สบายดี
เออสบายดี เอฟ ซี นี่ติ โอ้เนาะถือว่าอยู่ในระดับรุ่นเก่านะถือว่าจะเพิ่นนี่ก็อยู่ในระดับรุ่นเก่าเนาะอ้าย
เพิ่นเก่า
อ๋อ
เอาละเอาละเอาละ
ถือว่าจะเพิ่นนี่ก็อยู่ในระดับรุ่นเก่าเนาะถือว่าประสบการณ์นี่อาจจะหลายแล้วเนาะอ้ายเนาะ ถือว่าประสบการณ์นี่ก็ ฮอดแล้วบ่อ้ายวังยี่สิบปี
โอ้ฮอด
โอ้ถือว่าประสบการณ์เพิ่นนี่ก็อยู่ในระดับยี่สิบปีเนาะพี่น้องเนาะ
สาวปี
ถ้าว่าผู้ใดสนใจอยากไถสวนก็สามารถติดต่อหาเพิ่นได้เนาะติดต่อหาอ้ายเพิ่นได้เนาะ ถือว่าเฮาก็พอดีว่ามาเห็นอ้ายเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่เนาะเฮาก็เลยมาแวะหาอ้ายเพิ่นถ้าผู้ใดสนใจอยากไถสวนไถหยังได้อ้าย ถ้าผู้ใดอยากไถสวนไถหยังก็ติดต่อมาหา ทีมงานของพวกเฮาได้เนาะเพราะว่าพวกเฮายินดีให้บริการเนาะถือว่าอ้ายเพิ่นเฮ็ดนี่ก็ประสบการณ์เพิ่นก็มากกว่ายี่สิบปีเนาะถือว่าประสบการณ์นี่ก็ถือว่า โชกโชนเนาะ อ่าเดี๋ยวครับเพราะว่างานนี่ครับมาหลายไปได้อ้ายงานนี่
หกพัน
โอ้ หกพันเนาะ ถือว่าก็ธรรมดาอยู่เด้พี่น้องหกพันก็ถือว่าพอเฮ็ดเนาะผู้เฮ็ดก็พอเฮ็ดน้อย
อืมผู้เฮ็ดก็เฮ็ดผู้จ้างก็พอจ้าง
ผู้จ้างก็พอจ้างถือว่าอ้ายเพิ่นเอาราคากันเองเนาะก็ บ่ได้ว่าสิว่าเอาแพงเอาหยังก็ธรรมดาได้อ้ายเนาะทำนี้เนาะ
อืมอืม
ถือว่าผู้เฮ็ดก็เฮ็ดได้ถือว่าอ้ายเพิ่นก็เอาราคาย่อมเยาอยู่ รถหยังก็อ้ายนี่ฮะ M
เอ็มเก้าพัน
M เก้าพันเนาะเออที่ว่าเฮาเว้าก็บ่ผิดเนาะแม่น
อืม
เอ็ม เก้าพันเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งแบบคักๆกันเลยพี่น้อง หลายปีแล้วว่าไอ้รถนี่
โอ้สาวปี
สาวปีแหละ
อ่า
ปอสาวปีเด้พี่น้องรถนี่ถือว่าจัดอยู่ในระดับรุ่นคุณปู่ก็ว่าได้เนาะ สาวปีแหละ บ่ว่าแต่ทุนเนาะกำไรนี่ก็มหาศาลแล้ว
เอ็มเอ็มก็หันรุ่นแรกเนาะนี่
โอ้ถือว่าตัวนี้นี่เป็น เอ็ม เก้าพัน รุ่นแรกเนาะ รุ่นต่อมาแล้วจังได้ออกยังบ่ได้อ้าย
รุ่นต่อมาก็เอ็มก็หันอยู่แต่เป็นรุ่น
เออ
สองออกมา
โอ้รุ่น
เอาห้าที่สูตรออกมาบัดนี้
รุ่นต่อมาก็สิแม่นรุ่น เอ็ม เก้าพัน อยู่แต่ว่าเป็นรุ่นใหม่กว่านี้หน่อยนึงเนาะอ๋อ
อ่า เป็นสี
ต่อมาแล้วจังแม่นยังบ่นี่
เอาห้าที่ศูนย์
ต่อมาแล้วจังแม่นเก้าห้าสี่ศูนย์พี่น้อง
อืม
ต่อมาแล้วบัดนี้จังออกว่าเก้าแปดเนาะ
ก็แม่น้
โอ ถือว่าเก้าแปดนี่รุ่นหลานรุ่นเลนเก้าห้านี่รุ่นหลานรุ่นรุ่นลูกเนาะรุ่นหลานเนาะ รุ่นลูกเก้าห้าตัวนี้เก้าแปดนี่รุ่นหลาน เอ็ม เก้าพัน ออกมารุ่นน้ำลังนี่รุ่นน้องเนาะ
อันนี้รุ่นไอ
โอ้อันนี้
ออกก่อนนี่
อันนี้รุ่นอ้ายเลยพี่น้องนี่อันนี้รุ่นอ้ายเลยเนาะ
ก่อนเลย
รุ่นออกก่อนเลยเนาะ เครื่องจักรกระแห้งเท่าไรก็เก้าสิบแห้งบ่คนเดินหรือว่าในใดเนาะ
เออเก้าพันและอีกเก้าพัน
โอ้ เอ็ม เก้าพัน เนาะ ระดับเศร้าปีแล้วเนาะ ถือว่าอ้ายเพิ่นนี่ก็ประสบการณ์ก็ประมาณเศร้าปีพุ่นแหละพี่น้องอ้ายเพิ่นนี่ก็ถือว่าประสบการณ์นี่โอ้เฮ็ดได้ทุกแบบเลยถือว่าโชกโชนเนาะ เอ่อแต่สั้นก็โอเคอ้ายไปเฮ็ดงานได้เนาะมาตรฐานตำนี้แหละตั้งเรื่องเคยกันไว้อ้ายมีงานมีหยังก็
อืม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 อ่ะ ขอบใจขอบใจขอบใจ
ไปหากันได้เนาะก็รู้จักกันไว้ก็ดีกว่าบ่จักกันเนาะ
แม่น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 
แม่นบ่โอ้ โอเคโอเคเอาทำงานได้เนาะอ้ายเพิ่นก็สิทำงานต่อเนาะบัดนี้เนาะ เพิ่นว่าเศร้า เพิ่นว่าเศร้าปีเลยเด้พี่น้องรถนี่ป๊าด ถือว่ารุ่นคุณปู่เลยเนาะ งานเพิ่นเฮ็ดนี่ก็สามล้านเนาะเพิ่นว่าสามล้านอ้ายเพิ่นว่าก็บ่หลายเพิ่นมาเฮ็ดรอบแรงมื้ออื่นเพิ่นก็แล้วแล้วนี่ ถือว่าอ้ายเพิ่นฝีมือดีเด้เพิ่นเฮ็ดนี่ นี่เด้ ถ้าผู้ใดชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เอ็ม เก้าพัน เนาะถือว่าจัดอยู่ในระดับรุ่น รุ่นแรกๆก็ว่าได้เนาะรุ่นคุณปู่เพิ่นว่าเนาะรุ่นน้องเพิ่นออกมากะ เอ็ม เก้าพัน อีกแต่เป็นรุ่นใหม่บ่เพิ่นว่าก็ชาถามเพิ่นกินนี่เนาะเฮาก็บ่ฮู้ปานใด แล้วก็ เก้าห้าออกมาเนาะ เก้าห้าออกมาแล้วก็เก้าแปดบาดนี้โอ้แห้งรอเลยเก้าแปดออกมานี่ดุดันขนาดเลย ถ้าผู้ใดอยากรู้หยังก็ คอมเมนต์มาถามได้เนาะพี่น้องเนาะเฮาพร้อมจะตอบเนาะ หรือว่าอยากรู้เกี่ยวแก่กับหยังก็ถาม ถามเฮามาได้เนาะ โอ้อ้ายอ้ายเพิ่นขับรถนี่นิ่มเลยเนาะ ถือว่าขับนี่ก็ถือว่าดีเด้พี่น้องถ้าจะเพื่อขับรถนี่นานเพเนาะ ถือว่านิ่มขนาดเพิ่นขับนี่เนาะ ถ้าแม่นรถโดยสารก็ ผู้โดยสารถูกใจนะขับแบบไม้เพิ่นนี่ถือว่านิ่มมาเลียรอ ถือว่ารถจนบ่ได้สะทอกสะเทือนหยังเลยเนาะ ถือว่านิ่มคือว่าละ คน ประสบการณ์เนาะเก่าเลยเด้ผู้ว่าตัวใดมันสิเพตัวใดมันสิ หักเนาะเพิ่นก็คอยแล้วถือว่าประสบการณ์เพิ่นมากกว่ายี่สิบปีเนาะถือว่าประสบการณ์นี่ถือว่าโชคโชนแล้ว นี่ กกไม้นี่อ้ายเพิ่นก็สิเอาออกคือกันกกไม้นี่กันนี่เนาะ ถามอ้ายเพิ่นกินนี่ว่าออกได้บ่เพิ่นว่าได้กกไม้นี่ก็ป๊อดเด้อ ถือว่า รถเพิ่นก็ยังแห้งดีอยู่พี่น้องเอ้ย รุ่นคุณปู่แต่ว่ารุ่นแต่ว่าเก่าเนาะ โอ้อ้ายมันขับนิ่มมาเลยเนาะ นี่เด้ผลงานเพิ่นเฮ็ดกะไถคักอยู่เด้พี่น้องคักเด้เพิ่นไถกะ ไถละเอียดดีเนาะบ่ได้ห้าม รสชาตินี่เพิ่นตำแต่ว่ายังบ่ออกเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็เวียนเพิ่นไถไถหากมันนี่เนาะไถหากมันนี่เดี๋ยวก็ตำออก ถือว่าเพิ่นแต่งเพิ่นแต่งรออยู่ได้รถเพิ่นนี่ เอ็ม เก้าพัน นี่ก็ เบิ่งสีสันนี่ก็ถือว่าคักอยู่ เบอร์โทรเพิ่นค่ะครับผู้ใดอยากติดต่องานเพิ่นเนาะก็โทรมาหาเพิ่นได้เด้เบอร์โทรอยู่ข้างรถเพิ่นเนาะ หรือว่าติดต่อมาหาทางทีมงานของพวกเฮาก็ได้เนาะ ติดต่อมาหา ถ้าผู้ใดสนใจอยากหาเพิ่นไปไถสวนมันหรือว่าบุกเบิกป่า ปลูกมันปลูกยางหรือว่าปรับให้นาดุดพายก็สามารถติดต่อหาเพิ่นได้เนาะหรือว่าผู้ใดมักรุ่นคุณปู่เนาะรุ่นรุ่นคุณปู่ ก็สามารถติดต่อมาหาเพิ่นได้เด้เบอร์โทรเพิ่นก็เนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆนี่เบอร์โทรเพิ่นก็เนาะสามารถติดต่อหาเพิ่นได้พี่น้อง ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์เนาะ หรือว่า มักก็ติดต่อมาหาทีมงานพวกเฮาก็ได้เบอร์โทรก็ติดต่อหาบ่าวโลดก็ได้เนาะติดต่อมาตรงหาบ่าวโลดก็ได้ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สาม ห้า ห้า แปดเนาะ ถ้าผู้ใดมักรุ่นคุณปู่หรือว่าโอ้อยากจ้างรุ่นคุณปู่มาลองไถสวนมันเบิ่ง ไถสวนมันสวนอ้อยสวนยางเนาะหรือว่าอยากดุดนาหรือว่ามักรุ่นคุณปู่เฮ็ดเฮาก็จัดให้เนาะเฮาก็โทรหาเพิ่นได้ โทรหาเพิ่นมาเฮ็ดให้ได้เนาะถ้าผู้ใดมัก ก็ รุ่นนี้ก็แห้งอยู่พี่น้อง ถือว่าเพิ่นแต่งก็สีสันก็ดุดันก็งามไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็ก็งามแบบรุ่นคุณปู่หั่นแหละก็ถือว่างามโอเคอยู่ แต่ว่ามักอย่างหนึ่งเนาะในรถนี่ มักจะเพอ อ้ายเพิ่นขับนี่นิ่มชุดยอดเลยพี่น้องถือว่าค่อยๆขับ ถือว่านิ่มนวลขนาดเลย ถ้าว่าผู้ใดมักชื่นชอบในผลงานของอ้ายเพิ่นหรือว่าในผลงานของพวกเฮาก็สามารถติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเฮาเนาะหรือว่าอยากฮู้หยังก็เม้นมาถามเฮาได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะขอขอบใจ